นี่คือบรรยากาศของ พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเย็นแล้วนะคะพระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกแล้ว น้ำก็ลดก็ใกล้จะขึ้นแล้ว เห็นไหมคะ อืมน้ำก็ใกล้จะขึ้นแล้ว คนก็ลงไปเล่นน้ำตอนน้ำช่วงน้ำลดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรือประมง ที่ท่าเรือจันทบุรีนะคะ ว้าว อันซีนมากคือใครถ้ามาจันทบุรีนะคะต้องมาที่นี่นะคะเพราะว่า มันเป็นมุมที่สวยมากๆ สวยจริงๆเพราะมันจะเห็นทั้งภูเขาเห็นทั้งทะเล แล้วก็เห็นทั้งเรือนะคะ และช่วงเวลาช่วงน้ำลงอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ ก็สามารถมาเดินเล่นได้เหมือนกันก็จะเห็น กุ้งหอยปูปลาเลยในนี้เลยเพราะว่าน้องๆก็เนาะมุดดินน้ำอะไรอย่างนี้ ในทะเลนั่นเอง เยี่ยมเยี่ยมยอด